ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດມານາປະຈຳວັນເຕັມໃຈສະເໜີ ລາຍການມານາປະຈຳວັນ ເລື່ອງລາວທີ່ຈະເສີມສ້າງຊີວິດຝ່າຍຈິດວິນຍານໃຫ້ເຂັ້ມແຂງ ແລະເຕີບໂຕຂຶ້ນໃນທາງແຫ່ງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ມານາປະຈຳວັນມື້ນີ້ພົບກັນໃນວັນທີ ໜຶ່ງ ຕຸລາ ໃນຫົວຂໍ້ເລື່ອງທີ່ມີຊື່ວ່າ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ ແລະພະວະຈະນະຂອງພະເຈົ້າທີ່ພວກເຮົາຈະມາຮຽນຮູ້ແລະສາມັກຄີທຳຮ່ວມກັນໃນມື້ນີ້ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม พระนิมิตบทที่สอง ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบเจ็ด พระธรรมพระนิมิตบทที่สอง ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ จงเขียนไปยังเทวดาของพระเจ้า ในคริสตจักรที่เมืองเปคาโมว่า นี่เป็นถ้อยคำจากพระองค์ผู้ที่ถือดาบสองคม เฮาฮู้จักที่อยู่ของเจ้า ฮู้ว่าที่นั่นเป็นบัลลังก์ของมารซาตาน เจ้ายังยึดถือน้ำซื่อของเฮาไว้มั่น และบ่ได้ปฏิเสธความเชื่อในเฮา แม้นว่าในเวลาที่อันติปา ผู้เป็นพยานที่สัตย์ซื่อของเฮาได้ถืกฆ่าเสียในท่ามกลางพวกเจ้า ในบ่อนที่มารซาตานอยู่ก็ตาม แต่เฮามีข้อต่อว่าเจ้าบางข้อดังนี้ คือที่นั่นมีบางคนในพวกเจ้า ยึดถือคำสอนของบาลาอาม ผู้ที่ได้สอนบาลาก ถึงวิธีนำพาชนชาติอิสราเอลให้เฮ็ดบาป โดยซักชวนพวกเขาให้กินอาหารที่ถูกถวายแก่รูปเคารพ และให้ประพฤติผิดศีลธรรมทางเพศ อย่างเดียวกันนี้ มีคนในพวกเจ้าปฏิบัติตามคำสอนของพวกนิโกลายเต สะนั้นจงกลับใจเสียใหม่ ถ้าบ่ดังนั้นเฮาจะมาหาพวกเจ้าในบ่ช้านี้ และจะต่อสู้คนเหล่านั้นด้วยดาบที่ออกจากปากของเฮา ผู้ใดมีหูฟัง จงฟังข้อความที่พระวิญญาณทรงกล่าวแก่คริสตจักรทั้งหลาย เฮาจะให้มานาที่เสื่องไว้แก่ผู้ที่มีชัยชนะ และจะให้หินขาวแก่ผู้นั้น ในหินนั้นมีชื่อใหม่จารึกไว้ ซึ่งบ่มีผู้ใดฮู้นอกจากผู้ที่ได้รับเท่านั้น ท่านผู้ฟังที่เคารพ มีคนบอกว่า ในชีวิตหนึ่งเราจะมีสามชื่อคือ ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ ชื่อที่คนอื่นตั้งให้ หรือชื่อเสียง และชื่อที่เราตั้งให้ตัวเอง คือลักษณะนิสัยของเรา ชื่อที่คนอื่นตั้งให้นั่นสำคัญเพราะ ถ้าต้องเลือกเอาระหว่างชื่อเสียงดีกับความมั่งมี จงเลือกเอาชื่อเสียงดีซะเถิด ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่ง แต่ขณะที่ชื่อเสียงมีความสำคัญ ลักษณะนิสัยของเฮาก็สำคัญกว่า ถึงอย่างใดก็ตาม ยังมีอีกชื่อหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น พระเยซูเจ้าได้บอกกับคริสเตียนที่เปกาโมว่า ถึงแม้นชื่อเสียงของพวกเขาจะเสื่อมเสีย ตามการกระทำที่สมควรได้รับ แต่พระองค์มีชื่อใหม่เตรียมไว้ในสวรรค์ให้กับผู้ที่ต่อสู้และชนะการทดลอง เฮาจะให้แก่ผู้ที่มีชัยชนะ และจะให้หินขาวแก่ผู้นั้น ในหินนั้นมีชื่อใหม่จารึกไว้ ซึ่งบ่มีผู้ใดฮู้ นอกจากผู้ที่ได้รับเท่านั้น ท่านผู้ฟังที่เคารพ เฮาบ่แน่ใจว่า เพราะเหตุใดพระเยซูเจ้าจึงทรงสัญญาว่าจะให้หินขาว หรือนั่นคือรางวัลจากชัยชนะ หรืออาจเป็นสัญลักษณ์เพื่อใช้เข้าสู่งานเลี้ยงของพระเมสสีอา หรืออาจคล้ายคือกับสิ่งที่คณะกรรมการใช้ลงคะแนนเสียงเพื่อตัดสินให้พ้นโทษ เฮาบ่ฮู้แท้ๆ แต่บ่ว่าอย่างใดก็ตาม พระเจ้าทรงสัญญาว่าชื่อใหม่นี้จะลบล้างความอับอายของพวกเฮา ท่านผู้ฟังที่เคารพ ชื่อเสียงของเฮาอาจจะเสื่อมเสีย ลักษณะนิสัยของเฮาอาจเบิ่งคือว่าแก้ไขบ่ได้ แต่ในที่สุดแล้ว ชื่อทั้งสองจะบ่ได้บ่งบอกถึงตัวเฮาอย่างแท้จริง ชื่อที่คนอื่นเอิ้นเฮา หรือที่เฮาเอิ้นตัวเองนั่นบ่สำคัญ เจ้าเป็นคนที่พระเยซูบอกว่าเจ้าเป็น ขอให้เจ้าใช้ชีวิตตามชื่อใหม่นั้น ท่านผู้ฟังที่เคารพ เวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใคร่ครวญเบิ่งนำกันว่า ชื่อเสียงของเจ้า คือกันหรือตรงกันข้ามกับลักษณะนิสัยของเจ้าแนวใด ลักษณะนิสัยของเจ้าแสดงว่าเจ้าเป็นไผในพระเยซูหลายน้อยเพียงใด ແລ້ວກໍມາເຖິງຊ່ວງສຸດທ້າຍຂອງມານາປະຈຳວັນ ເຊິ່ງເປັນຊ່ວງເວລາທີ່ພວກເຮົາຈະຮ່ວມໃຈກັນອະທິຖານ ຂ້າແຕ່ພະບິດາເຈົ້າ ຂ້າພະອົງເຊື່ອວ່າຕົນເອງເປັນຕາມທີ່ພະອົງຊົງບອກ ໂປດຊ່ວຍໃຫ້ຂ້າພະອົງດຳເນີນຊີວິດໃນຖານະທີ່ເປັນບຸດຂອງພະອົງດ້ວຍເທີ້ນ ອະທິຖານໂດຍຄວາມເຊື່ອໃນນາມຊື່ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ອາເມນ.